ครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้นะครับก็คืออาคารการ จัดจำหน่ายและกระจายสินค้าพวกพืชผักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดอาคารแห่งนี้นะครับจากด้านหลังมาเนี่ยเราก็จะเห็นพืชผักเป็นจำนวนมากเลยอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นแผงส่งผักของแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พืชผักที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนำมาจากไหนครับ
อ๋อนำมาจากไร่ค่ะ คือน้องๆเนี่ยจะเป็นคนปลูกแล้วก็พี่จะเป็นคนขายอะค่ะ
จริงๆแล้วคือเป็นผู้ผลิตเอง
เกษตรกรใช่อะ
เกษตรกรเอง ไอ้ที่เรามั่นใจขนาดไหนเวลาเราเราไปไปเอาของมาแล้วมาขายให้กับลูกค้าเราสร้างความมั่นใจยังไงบ้างครับ
สร้างความมั่นใจก็คือว่าน้องทำของเนี่ยคือขายมานานแล้วจะรู้ว่าบ้านนี้ทำของสวย บ้านนี้ทำไม่สวยก็จะขายไปตามสภาพของสวยก็จะได้ราคาหน่อยนึงแต่ถ้าของไม่สวยก็ราคาตามสภาพ คือคนซื้อรับได้คนขายรับได้
อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราเห็นอยู่นอกจากจะนำมาจากในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับก็ยังนำมาจากต่างจังหวัดอีกด้วยลองไปถามพี่คนนี้กันดีกว่านะครับว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นำมาจากที่ไหนกันบ้างพี่ครับสวัสดีครับ อันนี้พี่นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาจากจังหวัดที่ไหนครับ
อ๋อกาญจนบุรีครับ
มาจากกาญจนบุรีวิธีการเวลาเราจะไปเอาสินค้ามาจัดจำหน่ายพวกพืชผักเนี้ยพี่ต้องตรวจสอบยังไงบ้างขั้นตอนยังไงบ้าง
คือเราเอามาจากเอามาจากไร่โดยตรง คือของคนไร่ทำด้วยเราทำเองด้วย คือเราก็เอาเข้ามาที่ตลาดนี้เลย
ตลาดค้าส่งที่นี่นะครับนอกจากจะมีสินค้าทางการเกษตรเยอะแยะมากมายแล้วก็ขั้นตอนในการผลิตเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเกษตรกรเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตแล้วก็ไปรับถึงสวนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพอมาถึงที่ตลาดแห่งนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนซื้อเองก็จะมั่นใจแล้วก็ตัวคนขายเองเนี่ยก็จะมั่นใจในสินค้าที่ตัวเองนำมาจัดจำหน่าย
ใช่
และที่ศูนย์ตรวจสอบแห่งนี้นะครับต้องบอกว่ามีกรรมวิธีขั้นตอนอย่างไรต้องถามพี่คนนี้เลยพี่อู้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเราทำการนำเอาตัวอย่างผักในทุกเช้าที่มาที่ห้องแลบนี้เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เจ้าหน้าที่เราเนี่ยก็จะไปสุ่มเก็บผัก เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะนำมาในขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ อันดับแรกเนี่ยก็เป็นการเตรียมตัวอย่างโดยการสับผัก โดยการที่ว่าเราเขาจะเตรียมตัวอย่างโดยการสับ เมื่อสับผักแล้วเนี่ยเขาก็จะนำไปใส่ขวดเพื่อจะอยู่ในขั้นตอนของการ วิเคราะห์ต่อไป
ก็คือนำผักนะครับมาสับให้ละเอียดเสร็จแล้วก็นำมาใส่ขวดแบบนี้นะครับแล้วก็เติมสารที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ลงไป
ค่ะเป็นชุดจี พี Test Kit ค่ะ
ครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมีผลยังไงครับหมายถึงว่าเขาต้องตรวจสอบเรื่องอะไรบ้างครับ
เป็นการตรวจสอบหาสารเคมีที่เขาใช้เป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะมีสารที่ว่าเป็นกลุ่มที่เกษตรกรใช้กันอยู่เป็นประจำ ก็จะมีพวกฟอสเฟต แล้วก็เป็นคาร์บาเมต เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเขานำมาจำหน่ายในตลาดเราเนี่ย เราก็จะต้องสุ่มเพื่อเราต้องการให้ตลาดเราเนี่ยเป็นตลาดที่ปลอดภัย คือนโยบายของ จังหวัดก็คือ Food Safety ทางคุณพินทร์เนี่ยเขาก็จะมองเห็นความสำคัญนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับผู้ผลิตและผู้บริโภคก็เลยก่อตั้งแลบนี้ขึ้นมาซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ แต่ว่าเราได้รับ เกียรติบัตรที่ว่าเราเริ่มมีการทำระบบตรวจสอบเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง ต้นมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็คือเราก็ได้ ใบรับรองแล้วก็ตัวโล่ที่ว่าเราทำระบบเนี่ยสิบปีขึ้น
และสำหรับห้องตรวจสอบนี้นะครับเราได้เห็นการทำงานคร่าวๆว่ากว่าที่พืชผักต่างๆจะถูกส่งออกไปถึงมือของผู้บริโภคแล้วนะครับเรามีการตรวจสอบอย่างดีพี่โออยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังดูอยู่ว่าเขาจะมั่นใจยังไงเนี่ยว่ามาศรีเมืองแล้วก็ ปลอดภัยแน่นอนกับการซื้อ
ก็ตลาดศรีเมืองนะคะก็เป็นตลาดแห่งหนึ่งที่เป็นตลาดมีการก่อตั้งแลบเพราะว่าท่านนภินทรเนี่ยจะเล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยในพืชผักและก็ของอาหารที่ว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยนำไปบริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยจะมั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยจะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนเพราะว่ามีห้องแลบที่ได้มาตรฐานและก็ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยค่ะได้มีการรับรอง ค่ะ
เมื่อกี้เราได้เห็นถึงผู้ประกอบการที่มาทำเป็นผู้บริหารที่นี่เราได้สัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าคุณลุงเป็นยังไงคิดเห็นยังไงว่าเราควรมีการดูแลกันยังไงบ้าง
ดีมากเลยที่นี่ทำให้คนข้างนอกเข้ามามีรายได้เยอะแยะเลยเจ้าหน้าที่ต่างๆอะไรพวกนี้นะเฉพาะเจ้าหน้าที่ของบริษัทเป็นร้อยๆนะเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่างๆนี่ แล้วก็บางคนก็ มาค้ามาโดยไม่ต้องลงทุน คือพอมีรถผักมาก็ไปเอารถ แล้วก็ไปเอาผักจากชาวไร่นี่ยังไม่ต้องตีราคา มาส่งแล้วถึงไปตีราคาทีหลัง เนี่ยทำให้คนรวยเยอะๆนะที่นี่ดีมากเลย
ครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าปลายทางของพืชผักเหล่านี้ก่อนจะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเรามีการตรวจสอบจากผู้ประกอบการอย่างตลาดศรีเมืองแห่งนี้นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญมามาตรวจสอบทีนี้เราไปดูต้นทางก่อนว่าผักเหล่านี้ที่อยู่ในพื้นที่มีการผลิตอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ไร่ต้นทางการผลิตผลิตผลทางการเกษตรที่จังหวัดราชบุรีนะครับ